มาเป็นเกณฑ์เนี่ย หกสเกลเนี่ย เขาจะอยู่ลำดับที่หนึ่งกับสองเป็นส่วนใหญ่ หรือบางกลุ่มก็จะต่ำกว่าศูนย์เป็นต้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจาก ข้อมูลนี้มันทำให้เป็นประโยชน์กับเรายังไง เราก็ไม่อยากจะ รู้สึกถดถอยกับข้อมูลที่เมื่อเทียบกับคนอื่นแล้วเราต่ำเตี้ยเรียบข้างล่างนึกออกไหมคะ แต่มันน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่บอกเราว่าเรามีหนทางที่จะแก้ปัญหานั้นต่างหากนะคะ นี่เรื่องภาษาแม่ก็ส่วนหนึ่ง วัดคณิตศาสตร์ก็เช่นกันนะคะ เรื่องของ mathematics literacy science literacy ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะวัดว่าไอ้บรรดาความรู้ต่างๆที่บรรจุไว้ในหลักสูตรนั้นเนี่ย เมื่อเด็กไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันทำได้ไหม นะ อย่างเช่น โจทย์ง่ายๆนะคะ การ ระบบไฟจราจรที่ติดอยู่สี่แยกอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะคิดยังไง ดูจากเรท รถที่มาซ้ายขวาสี่แยกจะไปแบบไหน เราจะทำอย่างไรอะไรแบบนี้เป็นต้น นี่ก็เป็นความสามารถที่นักเรียนจะต้องมองเห็นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็จราจรคิดยังไง หรือบางทีเราก็จะพบว่าจราจรปล่อยข้างนี้มากเกินไปหรือเปล่า นั้นข้อมูลอะไรบ้างที่จำเป็นที่ต้องมาใช้ นี่ก็เป็นโจทย์ที่จะถาม ทำยังไงถึงจะไปให้คล่องตัวที่สุด อะไรบ้างที่เป็นปัจจัยนะคะ เรื่องวิทยาศาสตร์ก็เช่นกัน ปัญหาโลกร้อน เรื่องพลังงานต่างๆ เราสามารถจะนำ concept หรือแนวคิดต่างๆที่สอนในโรงเรียนเนี่ยไปใช้แก้ปัญหาได้ไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจัดสอบเนี่ยเด็กพวกนี้เขาไม่ได้ออกข้อสอบตามหลักสูตร แต่เขาจะสร้างสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์ร่วมกับคนทั้งโลก แล้วเด็กเหล่านี้แก้ปัญหากับคำถามเหล่านั้นได้หรือเปล่า เราพบว่าเด็กเราไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหาได้ ทางนี้มันก็จะมีหลายส่วนด้วยกันนะคะ นี่พี่ก็จะเล่าให้ฟังว่าไอ้ส่วนที่มันเป็นปัจจัยสำคัญต่อไอ้คุณภาพการศึกษาโดยรวม ไม่อยากจะใช้คำว่าวิทย์คณิตเทคโนโลยีอย่างเดียวก็ทุกวิชานะคะ โดยเฉพาะภาษาไทยภาษาแม่เนี่ยมันต้องไปด้วยกันกับการ boost up วิชาอื่น นั้นจากข้อมูลพิซซ่าเนี่ยเมื่อกี้น้องบอกว่าประเทศในอาเซียนเป็นจำนวนหลายประเทศทีเดียว เกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน สิงคโปร์ ฮ่องกง อะไรเหล่านี้ล้วนแล้วอยู่ในบรรดาข้างบนหมด เราเนี่ยอยู่แรงที่ สี่สิบ กว่าจาก หกสิบ กว่าประเทศนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้ามองภาพใหญ่เราจะพบว่าปัจจัยที่ทำให้ประเทศต่างๆ ระบบการศึกษาเขาจัดแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะมาจากอันที่หนึ่งนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือว่า สถานะ ของสถานภาพทางสังคมของ ครอบครัว เราจะเห็นว่าประชากรส่วนใหญ่รุ่นพ่อแม่เรา การศึกษาเนี่ยก็ยังอยู่ระดับป หก หรือมากกว่านั้นเล็กน้อย ถูกไหมคะ ถ้าเราวัดจากเด็กที่อยู่ขณะนี้ อันที่สองความยากจนนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดการขาดแคลน ไม่ว่าการสนับสนุนที่บ้านของผู้ปกครอง หรือสื่อเรียนรู้ที่อยู่ในโรงเรียนก็ขาดแคลนไปด้วย เพราะงบประมาณของประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบเงินเดือนของครู นะคะ เพราะฉะนั้นงบที่จะเป็นส่วนที่จะเป็นงบดำเนินการของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสื่อเรียนรู้ก็ดี หรือสื่อที่จำเป็นต่างๆเนี่ยหนังสือเรียนอุปกรณ์เหล่านี้ไปด้วยกัน โดยเฉพาะวิทย์คณิตเนี่ยมันจำเป็นต้องมี หรือเรื่องของคอมพิวเตอร์โครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่มีในอดีต นั้นมีแล้วเนี่ยเราใช้เพื่อการเรียนรู้มากน้อยแค่ไหน พยายามที่จะมีแต่ว่ามีแล้วใช้เพื่อประโยชน์ในการเรียนการสอนมากน้อยแค่ไหน สภาพแวดล้อมในโรงเรียนนะคะ เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กไหม แล้วก็ที่สำคัญคือ คุณครูเองคุณภาพของครูผู้สอน แล้วก็จำนวนของคุณครูที่มีอยู่พอเพียงหรือเปล่า เรามีครูที่ขาดแคลนในหลายๆเรื่อง ครูที่สอนไม่ตรงวุฒินะคะ อย่างประถมเนี่ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญมากมาย เราคิดว่าใครก็ได้ จบอะไรก็ได้ ที่จะสอนวิชาของเด็กประถมศึกษา ซึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จ เขาให้ความสำคัญกับที่ระดับประถมศึกษา หรือก่อนประถมศึกษาคือเด็กปฐมวัยด้วยซ้ำไป เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้คือถ้าตั้งแต่เด็กอนุบาล สามถึงห้า ขวบ เป็นวัยที่พร้อมรับเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการจะให้นักเรียนมี ทัศนคติหรือมีความชอบ ในวิชาที่เราอยากจะให้เขาเรียนต้องเริ่มที่ สามถึงห้า ขวบ แต่เราปล่อยช่วงเวลานั้นมามันก็มีเรื่องทุกทุกอะไรเขาเรียกทุพพโภชนาการ ซึ่งก็ขาดแคลนในถิ่นห่างไกลหรือโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ พอมาขึ้นประถมก็เหมือนกัน ครูก็ไม่เคยที่จะสอนเหล่านี้ได้ดี ไม่สอน คือเขาไม่ได้จบเมเจอร์อะไรอะ จบมหก จบปตรี แต่ว่าการสอนประถมเนี่ยเป็นการสอนที่ยากนะคะ เพราะต้องบูรณาการ เราไม่สามารถจะสอนวิชาอาร์ตล้วนๆ คณิตศาสตร์ล้วนๆ แต่ครูจะบูรณาการสิ่งเหล่านี้ยังไงที่ให้มองเห็นนะคะ นั้นขณะนี้เนี่ยถ้าเราจะแก้ปัญหาของประเทศเนี่ย ดิฉันคิดว่าต้องใช้ความพยายามที่ระดับประถมศึกษาให้มากที่สุด เพราะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่จะเป็นฐานราก และเมื่อเขาสูงขึ้นไประดับม.ต้น ม.ปลาย และเข้ามหาวิทยาลัย ฐานที่สำคัญขณะนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยให้การเรียนรู้ในระดับข้างบนมีปัญหาลดน้อยลง นั้นยกตัวอย่างนะได้อย่างเราที่เราพบ